สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว <coughs> รุ่นเก้ามงคลนะครับ เป็นรุ่นสร้างศาลาหนึ่งร้อยปีวัดท่าทหารนะครับ ปีหกสามนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ รุ่นเก้ามงคลนะวัดสร้างนะครับ นะครับ รุ่นนี้น่าเก็บมากๆนะนะครับ เป็นรุ่นที่วัดสร้างด้วยนะครับนะครับเป็นเราจะมาดูกันนะว่าน้องได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ น้องได้เนื้ออะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์หนุมานนะครับ เป็นหนุมานนะนะครับ นะครับ <coughs> จดจำให้แม่นนะนะครับ ลักษณะเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ รูปหล่อนะครับ <coughs> นี่รุ่นเก้ามงคลวัดสร้างนะครับ <coughs> ครับเรามาดูเลขโค้ดกันนะครับ ครับน้องแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับเป็น หนุมานนะครับ เป็นหล่อโบราณนะหล่อเบ้าทุบโบราณนะครับ นี่ครับเลขโค้ดข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดข้างล่างนะ นะครับโค้ดชัดเจนนะครับนี่ครับ เจ็ดเจ็ดสามนะครับเลขโค้ดองค์นี้นะครับ นี่นะ นะครับ นี่ครับองค์น้ำมันหนุมานองค์แรกนะครับมาเรามาดูองค์ที่สองนะครับ เป็นรุ่นเก้ามงคลนะครับ <coughs> สร้างศาลาหนึ่งร้อยปีนะนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มานะครับ แกะได้ไหมเอ่ยนะครับ แกะมาให้ดูให้ดูเราให้หมดเลยนะครับ มา เพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองทิพย์ทองฝาบาทนะครับนี่นะครับ อันนี้ครับต่อโค้ดนะครับ ชัดไหมเอ่ยนี่นะครับ ต่อโค้ดน่าจะมีหนึ่งร้อยปีนะครับ นะครับเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับมีตอกลอลิงนะครับ นี่ครับ เป็นทองฝาบาทนะครับน่าจะเป็นทองฝาบาทนะนะครับเป็นทองฝาบาททองทิพย์นะครับนี่นะครับ ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ สวยนะครับน่าเก็บมากรูปหล่อนะครับ รูปหล่อนะครับวัดสร้างนะครับ นี่นะสวยมากครับสวยมากครับมาเดี๋ยวเรามาดู อง <coughs> ค์ต่อไปนะครับ นะครับเป็นเนื้ออะไรนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ นะครับ นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ <coughs> นี่ครับเนื้ออัลปาก้าลักษณะเนื้ออัลปาก้านะครับ จะออกเหมือนเนื้อเงินนะครับแต่จะออกแดงๆเหลืองๆหน่อยนะครับ นะครับ นี่ครับจดจำนะครับ นี่ครับ เลขโค้ดสามสี่สี่ครับ ตอกหนึ่งร้อยปีนะครับข้างล่างเป็นโค้ดรูปบ้านนะครับโค้ดรูปโค้ดโค้ดรูปวัดนะครับเป็นโค้ดศาลานะครับ นะครับนี่ครับตอกออ่างเป็นอัปปาก้านะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับจดจำนะครับจดจำรอยตัดนะครับจดจำขอบตัดให้ดีนะครับ นะครับลักษณะนะครับท่าทางนะครับลักษณะหน้านะครับเป็นรูปเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้นะครับมาเรามาดูองค์ต่อไปนะครับ โอ้โหเนื้ออะไรครับ ตะกั่วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะนะครับเดี๋ยวลองลองแกะดูนะครับ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วแน่น่าจะใช่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับโอเคใช่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับ ตอกต่อเต่านะครับตะกั่วนะครับตอกหนึ่งร้อยปีนะครับมีโค้ดศาลานะครับ เลขโค้ดสองเจ็ดศูนย์ครับ นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะนะครับลักษณะจะเหมือนกันนะครับ รอยตรงรอยตัดเหมือนกันหมดทุกทุกทุกองค์นะครับ นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับวัดสร้างนะครับเป็นวัดสร้างนะเป็นหล่อโบราณนะครับ <coughs> มาเรามาดูองค์สุดท้ายครับ เป็นรุ่นอะไรครับ นะครับ <coughs> เนื้ออะไรครับ ทองแดงหรือเปล่านะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับ ตอกดอเด็กนะเป็นทองแดงนะครับเลขโค้ดห้าหนึ่งหกครับองค์นี้นะครับ รุ่นสร้างศาลาหนึ่งร้อยปีนะนะครับมีโค้ดศาลาอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับนี่ครับ สวยนะครับเหรียญ รูปหล่อองค์นี้สวยมากๆนะครับเป็นรุ่นวัดสร้างดีด้วยนะครับจะสร้างดีนะ นะครับ นี่ครับวัดห้วยด้วนนะครับข้างล่างนะครับเขียน นะครับข้างหน้าเขียนหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดสร้างมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับดีน่าเก็บนะครับราคาไม่แรงมากนะครับ น่าเก็บทุกรุ่นเลยนะครับ นะครับ นี่นะนะครับ นะครับน้องมีหลายหลายเนื้อนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะนะครับให้เปรียบเทียบเนื้อนะครับ นะครับ เปรียบเทียบเนื้อกันนะครับนี่ครับ จะมีนี่นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองตะกั่วนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้ออัปปาก้าครับแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับแล้วก็มีหนุมานเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่นะครับ สวยมากหนุมานสวยมากนะครับ วัดสร้างน่าเก็บนะเป็นหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่นะครับ จดจำนะครับ จดจำนะครับ นี่นะครับ นะครับลักษณะหน้าทางนะครับ รุ่นวัดสร้างนะ นะครับน่าเก็บนะครับราคาย่อมเยาครับราคาแต่ต้องได้นะครับราคาไม่แรงประสบการณ์ดีนะครับ นี่นะครับ นะครับ นะน้องขอลาเพียงแค่นี้นะครับ น้องขอลาเพียงแค่นี้นะน้องมารีวิวสั้นๆนะครับฝากกดติดตามช่องบอลนพเก้าด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับ นะครับพร้อมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปหน้าๆนะครับคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ